สวัสดีครับทุกคนผมก้านกล้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาลักกล้วยข้างบ้านกันนะครับพี่น้องเฮ้ยโอ้ยกล้วยน่ากินมากเลยครับโอ้โหโอ้ยกินกล้วยกินกล้วยดีกว่าโอ้ยกล้วยของใครไม่รู้ขอกินก่อนนะอมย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 มโอ้ยอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อยมากเลยโอ้ยเหลืออันเดียวแล้ว
เฮ้ยนี่เสียงอะไรโวกเวกโวยวายเดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิเดี๋ยวนะเฮ้ยต้นกล้วยที่กูปลูกไว้นี่หว่าเฮ้ยต้นกล้วยกูไม่
อร่อยจริงๆ
กล้วยกู ไอ้ช้างตัวนี้ลักกล้วยกู มาลักกล้วยกูได้ไงไอ้หนูเฮ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ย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 ผมไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ยก็มันเหลืออันเดียวนี่ใครจะไปรู้อ่ะ
กล้วยนั้นจะปลูกมา50 ปีแล้วนะ อย่ามาแก้ตัวนะไอ้กล้วยนี่จะอุตส่าห์ใส่ปุ๋ยไว้เยอะด้วยนะนี่จะข้าปุ๋ยมาเลย
เปลนเปลนเป็นเปลนโอ้ยเจ็บงวงมากเลยโอ้ยโอ้ยบ้ามันจำจะได้เลยแก่นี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 ่หมดเลย
นี่
เอ้
เธอทำอะไรกับพ่อฉันเนี่ยพ่อฉันเนี่ยจะทำอะไรพ่อฉันดีดีดีเตะตูดเลย
ย โอ้ยเจ็บตูดโอ้ยโอ้ยโดนเตะตูดโอ้ยโอ้ยกลิ้งเลยกลิ้งเลยโอ้ยโอ้ยโดนจับอีกโอ้ยบ้าแล้วลุยมาจับจะได้แค่กล้วยอันเดียวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อยด้วยปล่อยด้วยโอ้ยโอ้ยพันไว้เต็มตัวเลยโอ้โหแล้วจะออกไงวะเนี่ย มีช้างถูกผูกไว้ตรงนี้ด้วยดื้อดีนักดื้อดีนักมาแกโอ้ลูกหัวเนี่ยลูกหัวเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยจังจังจังโกรธแล้วโกรธแล้วเฮ้ยเอ้ยแบบมันแล้วเรียนฉันเหรอเฮ้ยโมโหแล้วนะโมโหแล้ว
เอ้ยอย่าให้ฉันออกไม่ได้นะเว้ย อาจารย์ถูกผูกอาจารย์ถูกผูกแกช้างถูกผูกมาเฮ้ยยิ้มหายยิ้มหาย
เฮ้ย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 โมโหโมโห
เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรแล้วมันหลุดออกมาแล้วเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
โอ้สิ่งที่เขาชน
โอ้ยแขนขาดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้
อย่าตามมาได้แกโอ้ยเจ็บเจ็บหมดแล้วโอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไม่รอดนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยบาดแผลเต็มเลยโอ้ยโอ้ยดีแล้วดีแล้วโอ้ยอย่าตามมา
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปโอ้ โห ขับรถจี๊ปชนเลยนี่คือการฝึกโอ้ ไม่งั้นโดนเกี้ยนตีโอ้
เอาจะไปแจ้งนี่ลืมไปโอ้
กลับต่อไปกลับต่อไปไม่ใช่วิ่งต่อไป
ยโอ้ โอ้ย โอ้
โอ้ยชนเลยไม่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย งูกระเด็นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นหลายตลบ
โอ้ยบรรยากาศนี่น่าขนลุกจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ยมันจะมีอะไรหลังม่านเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยตีนอย่างใหญ่เลยเนี่ยอุ้ยดูเหมือนจะเป็นเล็บกบด้วยเนี่ยมันเป็นเล็บกบด้วยมันเป็นหนองในอยู่ตรงนั้นด้วยอ๋อไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ้ยใครมายุ่งกับเล็บขบข้าโอ้ยอย่ามายุ่งกับเล็บขบข้า โอ้ยออกไป
อะไรอ่ะ
โอ้ยข้ากำลังนอนสบายสบายเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโมโหมากโมโห โอ้ยทำลายข้าวของเลยโอ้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 นี่ทำลายโอ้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  โอ้โอ้โอ้ข้างหลังโอ้โอ้
อันนี้การกล้วยฉันบอกแล้วไงว่าเธอไปฝึกนะนี่เธอมัวทำอะไรอยู่เนี่ยมัวแต่เกลียอยู่นั่นแหละ มาทำงานได้แล้ว เธอต้องฝึกวิชานะ
พูดมานะจะเฟรเต
โอ้ยการกล้วยผักน้ำทำไมเนี่ยโอ้ยผักน้ำโอ้
อันนี้นี่ตีสอง
ย ตีสองฟุตบอล
แล้วโอ้โห
เฮ้ยแล้วทีนี้ก็ผ่านมา20 ปีเฮ้ยผมก็ได้กลายเป็นช้างแล้วเฮ้ยโอ้ผมก็เป็นช้างอยู่แล้วนี่นะโอ้ย
นี่ก้านกล้วยฝึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยชบาแก้วเฮ้ยฉันมีความในใจอยากจะบอกเธอมานานแล้วอะ
อะไรเหรออยากรู้จังเลย
พอดีว่าฉันน่ะเฮ้ยโอ้ฉันอยากขวิดเธอมานานแล้วอะเฮ้ยโอ้ขอขวิดหน่อยขอขวิดหน่อยเฮ้ยอันนี้ขอขวิดหน่อยโอ้โอ้ขวิดมันมากเลยขวิดมันมากเลยโอ้ยโอ้ขอขวิดหน่อยนะขอขวิดหน่อย โอ้ขอขวิดหน่อยขอขวิดหน่อย
โอ้ยขาหลังเลย
เออนี่เสร็จฉันละเสร็จฉันละ
โอ้ยพอจะได้การกล้วยเจ็บหมดเลยนี่จะมาแก้เจ็บหมดเลยเนี่ย
โอ้ยฝึกวิชาโอ้ยฝึกวิชาต่อไปโอ้ยหนัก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 มากเลยโอ้ยท่อนไม้นี่มันจะหนักไปไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยแขนไม้แขนไม้โอ้โหโอ้ยโอ้ยตีลังกาโอ้ยลอยเลยลอยเลยโอ้ยโอ้ยลอยเลยโอ้ยเป็นไปลังฟ้า
ดีมากตอนนี้ไอ้หลุมนี่ก็พร้อมแล้วแหละที่จะไปรบมาโอ้สุดยอดไปเลย
เปรตเปร
ข้าคือไททันเกวียนนะ
ต
สนนะ
นี่นี่เอ้ยนี่ขวิดมันมาที่โตเลยเอ้ยนี่โอ้ยโอ้
โอ้ยโดนงามันแทงคอ
ในที่สุดฉันก็พร้อมรบแล้วล่ะโอ้ยฉันได้ช้างของฉันแล้วโอ้ยดีใจมากเลยดีใจมากเลยได้ช้างแล้ว
เฮ้ยเจ้าหมอนี่คุณนี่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 เฮ้ยเจ้านี่แหละที่เคยล้อเลียนฉันจำได้โอ้โอ้ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก
โอ้ย เอาแล้วนะก้านกล้วยใหญ่พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ เออตอนนี้ฉันก็มีเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะ เออมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่มันก็น่าจะช่วยเราได้บ้าง
บักแตงโมอย่าพูดแบบนั้นนี่เวลาลืออยากได้อาวุธอะไรอ้วก็หยิบมาให้
โอ้ช้างปีศาจว้าวว้าว ช้างปีศาจ
เท่านี้ก็เริ่มกันได้เลย ลุยเลยลุยเลย เออตายว่าแกต้องตายด้วยช้างปีศาจของฉันเนี่ยแหละ เออยิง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 เฮ้ยโอ้ยยิงผิดฝั่งชิบหายเย้
อีบอบต้องรับ
เอายิงไป เอามาอยู่ตรงซอกพอดีแล้วโอ้ยโอ้ยอย่างกับบูบูเขาโอ้ยเวแล้ว โอ้ยจะฟาดแก โอ้ยฟาดไม่โดนอีกโอ้ยโอ้ยกาละ
มาเลยเจ้างวงแดงเย้ นี่ชนเลยเฮ้ยชนเลยตอนเด็กๆแกก็เตะฉันจำได้
มันเอาแรงมาจากไหนวะเนี่ ย
โอ้
เอ้นี่ขวิดเลย หัวโขกเลยนี่นี่ อุ้ยใส่หน้ากากด้วยนี่นี่นี่เตะเลยนี่
โอ้ยงาหักเลยโอ้ยโอ้ยนี่มันงาโอ้ยงาเท่ากับศักดิ์ศรีของข้าเลยนะเจ้ารู้ไหมโอ้โห
เฮ้ ยใจเย็นเลยเจ้างวงแดงเฮ้ยที่มาแล้วทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มครั้งเลย
อุ้ย ต้นไม้เลยโอ้ยต้นไม้ใหญ่ดีดีข้าขอยืมหน่อย โอ้ข้าจะมาตีเจ้าเดี๋ยวนี้แหละไอ้เจ้าการกล้วย โอ้ฟาดทีเดียวเฝ้าหลวงบานลอยว้า
เกือบไปแล้วโอ้ยโอ้ยจะติดไฟมานิดนึงเลย
อุ้ยมันหลบได้
ไอ้เจ้า
อุ้ยอุ้ยหยิบมาแล้วอุ้ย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 มันมาแล้วโอ้ยโอ้ my god โอ้ยยกไม่ขึ้นเลยโอ้ยยกไม่ขึ้นเลย
ไอ้บูมาแล้วโอ้ย ปรุงช้าหน่อยน้ำหนักเยอะเฮ้ย เย้ เอ้ย
อ้าว โอ้โหมันเตะโอ้โห
โอ้ยโดนช้างเตะเลยเฮ้ย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนายพระเจ้าพญาป่าบงสาแล้ว
ถึงฉันจะไม่ได้ช่วยอะไรมากก็เถอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคุณบักเตงโมผมดีใจมากเลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับโอ้โห
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
แกมันทำต้นไม้กู แกจะลืมเจ้าก็แอบมาทำลายต้นไม้แก
โอ้มันเหยียบมันมดเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่
โอ้ลุกเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ติดไฟไหม้
จะไม่ได้จับแล้วนะ
มาเลยเฮ้ยก็มาเลย ผมแดงมาเลย โดดโย จะมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่พอใจ ก็มาสู้กันได้อีกนะ มาเลยมาเลยโอ้ยตัวใหญ่เลยจะสู้กันมาเนี่ยโอ้โหจิบหมาเยอะจิบหมาเยอะ โอ้ยไม่ตายด้วยไม่ได้ฉีดยาอมตะด้วยเนี่ยโอ้ยไม่ตายโอ้รอดเลยเฮ้ยโอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ยขนาดมันต่อยแล้วระเบิดมีไฟขนาดนี้โอ้ไม่ตายโอ้ยเหลือแต่แขน
แกเป็นประเทศไหนกันเนี่ยจะชกไปขนาดนี้แล้วแกยังไม่ตายมันเป็นไปได้ยังไงวะ กูไปหมดเลย
ไอ้จ๋า ไอ้เจ็ดนั่นแหละไอ้นี่สตาร์เบิร์ดตรีมนี่ โอ้ยสตาร์เบิร์ดตรีมแล้ว โอ้ยเละไปยี่แล้วเฮ้ยโอ้ว่าดาบรัดหมดแล้วโอ้ระเบิดโอ้ยโอ้ย
มันทำคอฉันหลุดแล้ว